สวัสดีครับ ผมสุกรี ปริญญาปริวัฒน์ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้นำรุ่นที่1ทีม Elite SSC ครับ วันนี้นะครับผมจะมาพาแผนการตลาดของ Join Coin ที่เขาบอกว่าเอ๊ะจ่ายเงินขั้นต่ำวันละ 1,000 บาท สูงสุดวันละ 15,000 บาทเนี่ยเพื่อนๆสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าเขาจ่ายกันอย่างไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วครับไปชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะแนะนำวิธีการสมัครสมาชิกร่วม กับบริษัท Join Coin กันก่อนนะครับค่าสมัครสมาชิกทั้งหมดนะครับก็คือ 450 บาทนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับนะครับก็คือยาน้ำสมุนไพรจีนยงเหิง ในมูลค่า 700 บาทฟรีนะครับเป็นสินค้าของบริษัทนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะครับมาทดลองใช้นะครับและเพื่อนๆนะครับจะได้รับคู่มือการทำธุรกิจนะครับมีอยู่2เล่มด้วยกันนะครับเล่มแรกนะครับจะพูดเกี่ยวกับประวัติของบริษัทนะครับแล้วก็ จะพูดถึงเรื่อง ผ่าแผนการตลาดของ การสร้างธุรกิจกับ Join Coin อีกด้วยนะครับและเล่มที่2นะครับ จะเป็นเล่มที่พูดเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ของสินค้าครับว่าผลิตภัณฑ์ของสินค้าของ Join Coin ที่บอกว่ามีมากกว่าหมื่นรายการเนี่ยมีสินค้าอะไรบ้างนะครับ และเพื่อนๆนะครับ ยังสามารถสร้างรายได้ได้1ช่องทางนะครับจากการสมัครเป็น member นะครับก็คือซื้อสินค้าในราคาสมาชิกนะครับแล้วก็สามารถขายสินค้าได้นะครับในราคาขายปลีกนะครับ เพื่อที่จะได้กำไรเฉลี่ยแล้วประมาณ 25-30% ครับจากสินค้าตัวนั้นๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะเป็นนักธุรกิจเต็มตัวนะครับที่มีโอกาสสร้างรายได้ขั้นต่ำวันละ 1,000 บาทสูงสุดวันละ 15,000 บาทต่อวันเนี่ยนะครับเพื่อนๆ จะต้องซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับใส่รหัสตัวเองให้ครบ 3,825 คะแนนกลายเป็นตำแหน่ง GLD นะครับหรือภาษาอังกฤษเต็มๆที่เขาเรียกว่า Gold Distributor นั่นเองนะครับ ผมขอย้ำนะครับว่าตำแหน่งนี้นะครับ ขึ้นแล้วขึ้นเลยนะครับไม่มีวันตกนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ว่างนะครับหรือหายไปจากธุรกิจนี้นะครับสักประมาณสักเดือนหนึ่ง2เดือน3เดือนเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับรหัสไม่ตัดทิ้งนะครับเพื่อนๆก็สามารถกลับมาทำต่อได้นะครับ และธุรกิจของเราเนี่ยนะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องรักษายอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสินค้าที่ผมแนะนำนะครับ ในการขึ้นตำแหน่ง GD เนี่ยผมแนะนำสินค้าอะไรบ้างนะครับ สินค้าตัวแรกนะครับก็คือยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงนะครับผมแนะนำให้ซื้อ2ขวดใหญ่นะครับและ1ขวดเล็กนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อตามนี้นะครับมันจะได้ทั้งหมด 3,825 คะแนนพอดีเลยนะครับ และ เพื่อนๆนะครับ บวกกับอีก450 บาทนะครับค่าสมัครสมาชิกนะครับเพื่อนๆจะขึ้นตำแหน่ง GD ครับก็คือต้องใช้เงินทั้งหมดนะครับ 6,550 บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็สินค้าตัวที่2ที่ผมแนะนำนะครับราคาก็สูงกว่านี้เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับก็คือ สินค้ากาแฟของเรานั่นเองนะครับ Joy Coffee 8 in 1 นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับซื้อมา1ห่อนะครับมีมูลค่า 1,100 บาทนะครับในราคาสมาชิกนะครับเข้ากับ425 คะแนนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับซื้อมาทั้งหมดนะครับ9ซองนะครับ บวกกับค่าสมัครสมาชิกนะครับ450 บาทนะครับเพื่อนๆจะได้คะแนนครบ 3,825 คะแนนนะครับใน เงินที่เพื่อนจะเป็นจะต้องจ่ายนะครับ 13,500 ขออภัยครับ 10,350 บาทนะครับและเพื่อนๆจะได้ขึ้นตำแหน่ง GD อีกเหมือนกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราไม่มีบังคับเพื่อนๆใดๆทั้งสิ้นนะครับว่าจะต้องซื้อสินค้าอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นสินค้าที่ผมแนะนำครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคะแนนนะครับมีมากที่สุดนะครับเราก็ สามารถขึ้นตำแหน่ง ได้เร็วที่สุดอีกด้วยนะครับเพราะว่าไม่ต้องใช้ เงินในการลงทุนมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าแผนโบนัส Balance Team เนี่ยเขาจ่ายขั้นต่ำวันละ 1,000 บาทสูงสุดวันละ 15,000 บาทเนี่ยเขาจ่ายกันได้อย่างไรนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับสมัครเข้ามานะครับ เข้ามา 1 GD นะครับซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับให้ครบ 3,825 คะแนนนั่นเองนะครับ และถ้าเพื่อนๆนะครับไปแนะนำคนมาต่อนะครับซ้าย1ขวา1นะครับ นาย B กับนาย C เนี่ยนะครับ ขึ้นตำแหน่งเป็น GD เหมือนกันนะครับเพื่อนๆจะได้รับเงินคืนไปเลยนะครับ 1,000 บาทนะครับซ้าย1ขวา1เนี่ยนะครับ นะฮะ ก็ 3,825 คะแนนเนี่ย425 คะแนนเนี่ยแรกนะครับเขาจะหักเข้ามาสู่แผนโบนัส Twin Network นะครับแล้วก็ถ้า นาย B กับนาย C เนี่ยนะครับซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับเข้าแผนโบนัส balance team ครับก็คือ 3,400 คะแนนนะครับขวา 3,400 คะแนนนะครับเพื่อนเพื่อนจะได้รับเงินคืนกลับไปเลยนะครับ 1,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย สไลด์ถัดไปนะครับว่าไอ้425 คะแนนแรกเนี่ยเขาเอามาจ่ายแผนรายเดือนเนี่ยจ่ายได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราดูถัดไปกันก่อนนะครับสมมุติว่านาย B เนี่ยนะครับไปแนะนำนาย D กับนาย E มานะครับ นาย C นะครับไปแนะนำนาย F กับนาย G มานะครับ และนาย D นาย E นาย F นาย G เนี่ยครับปิดมาเป็น 1 GD เหมือนกันนะครับนาย B ได้รับเงินไป 1,000 บาทนะครับนาย C ได้รับเงินไป 1,000 บาทนะครับแต่นาย A นะครับชวนเพียงแค่นาย B กับนาย C เนี่ยนะครับ แต่นาย A ไม่รู้จักกับนาย E นาย E นาย F นาย G นะครับ แต่ เป็นผลงานของนาย B นาย C เนี่ยนะครับก็เท่ากับว่าเป็นผลงานของนาย A ด้วยนะครับนาย A ได้รับเงินไปเลยนะครับ 2,000 บาทนะครับเพราะว่าเขา ซื้อสินค้ายงเหิงเนี่ยนะครับให้ซ้ายของนาย E นาย D กับนาย E เนี่ยนะครับเป็น 6,800 คะแนนนะครับขวา 6,800 คะแนนนะครับรับเงินไปเลยนะครับ 2,000 บาทเนี่ยนะครับอันนี้ เขาถึงเรียกว่ามันกินร้อยลึกเปอร์เซ็นต์ลึกทุกชั้นนะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องนะครับมาแข่งกับ downline เลยนะครับขอให้คนข้างล่างของเพื่อนๆนะครับ ซ้าย1ขวา1เนี่ยครับยังทำงานอยู่นะครับเพื่อนๆก็มีโอกาสสร้างรายได้ขั้นต่ำวันละ 1,000 บาทสูงสุดวันละ 15,000 บาทได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับ ธุรกิจอื่นเนี่ยนะครับผมไม่รู้นะครับเขาจะเป็นจะต้องมีแบ่งชั้นลูกชั้นหลานชั้นหลนชั้นเลนนะครับแต่ธุรกิจของเราเนี่ยนะครับ มันกิน 100% ลึกทุกชั้นนะครับขออย่างเดียวนะครับให้ซ้าย1ขวา1หรือองค์กรของเราเนี่ยนะครับทำงานได้นะครับเราก็สามารถเกษียณจากการทำธุรกิจนี้ได้จนได้นะครับ โอเคนะฮะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า โบนัสแผน Twin Network เนี่ยนะครับเวลาเรา ปิดมันเป็น 1 GD ใช่ไหมครับ425 คะแนน P แรกเนี่ยจะหักเข้าแผน Twin นะครับจ่าย 2% ลึก 30 ชั้นนะครับ จาก 3,825 คะแนนนะครับ ก็คือเท่ากับ 8.5 บาทนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับนำ 2% นะครับ ไปคูณนะครับ425 คะแนนนะครับเท่ากับ 8.5 พันบาทนะครับ แล้ววิธีนี้เนี่ยบริษัทเขาจ่ายกันอย่างไรนะครับ สมมุติว่านาย A เนี่ยนะครับ ไปแนะนำนาย B กับนาย C เนี่ยนะครับ นาย B แนะนำนาย D นาย E แล้วก็นาย F นาย G เนี่ยนะครับปิดมาเป็น 1 GD อย่างละคนทุกคนเลยนะครับ มันก็จะหักเข้าแผน Twin นะครับ ก็คือ 8.5 นะครับ ไปคูณกับ B C D E F G นะครับ ก็คือ 8.5 คูณ 6 นะครับ ก็จะเป็นเงินจำนวนนั้นกลับเข้ามานะครับ แต่แผนนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นจะต้องนะครับ รักษายอดนะครับ เข้าแผน Twin นะครับ ซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับ ให้ครบ 425 คะแนนนะครับ เข้าโบนัสแผน Twin นะครับ แต่ผมแนะนำให้เป็นยงเหิงนะครับ เพราะว่ายงเหิงขวดเล็กเนี่ยนะครับ มีคะแนน 425 คะแนนพอดีเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ บริษัทนะครับเขาก็จะจ่ายแผนโบนัส Twin Network นะครับ ทุกๆวันที่ 8 ของเดือนให้กับเพื่อนๆได้นะครับ และแผนนี้นะครับ โตข้างเดียวเนี่ยนะครับ ก็ยังมีรายได้ได้นะครับ ขอเพียงแค่เพื่อนๆครับ รักษายอดเดือนละ 700 บาทเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนะครับ มีโอกาสสร้างรายได้จากแผนโบนัส Twin Network ได้จนได้เลยนะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของแผนรายเดือนของโบนัส Twin Network นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่มีรายได้ในเดือนนั้นนะครับ ครบ 3,000 บาทนะครับ บริษัทนะครับจะหักเงิน 1,000 บาทที่ 3 นะครับสมมติว่า 1,000 บาทแรกนะครับ บริษัทเขาก็ยังโอนเงินเข้ามาเหมือนเดิมนะครับโอนเงินเข้ามา 930 บาทนะครับ หักภาษีหักค่าโอนถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยครับ แล้วก็แล้วถ้าเพื่อนๆนะครับ ได้รับเงิน 1,000 บาทที่ 2 มานะครับ แล้วก็บริษัทก็จะโอนมา 930 บาทเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหักค่าโอนแล้วก็หักค่าภาษีเรียบร้อยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ ในเดือนนั้นนะครับ เพื่อนๆได้รับเงิน 1,000 บาทที่ 3 เนี่ยนะครับ บริษัทเขาจะโอนเงินมาให้เพื่อนๆเพียงแค่ 250 บาทนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาหักนะครับ 700 บาทเนี่ยเข้าแผน Twin Network โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ซึ่งเดือนนั้นนะครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องรักษายอดแล้วนะครับ เพราะว่าเขาหักแผน Twin มาให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนะครับทำการเบิกยงเหิงแผน Twin เนี่ยนะครับ ได้ที่ร้าน JC Shop ทั่วประเทศได้อีกด้วยนะครับ และก็เพื่อนๆก็สามารถรับรายได้ทุกๆวันที่ 8 ของเดือนในเดือนนั้นได้อีกด้วยนะครับ ของแผน Twin Network นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นรหัสที่ 1 ของผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูข้างล่างสุดตรงที่มีลูกศรตรงนี้นะครับ มันก็จะเขียนคำว่าเงินหักเข้า Twin เดือนนี้ 700 บาทนะครับ ก็แปลว่ารหัสรายได้ 1,000 บาทที่ 3 ของผมเนี่ยนะครับ ผมได้เพียงแค่ 250 บาท เพราะว่ามันหักโดยอัตโนมัตินะครับ เพื่อนๆมันจะเป็นจะยุ่งต้องจะยุ่งในแผนนี้แล้วนะครับ มันหักโดยอัตโนมัติเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นหลักฐานนะครับ การโอนเงินเข้าบัญชีของแผน Twin โบนัส Balance Team นะครับ อย่างแผน Twin เดือนนี้นะครับ ผมได้ 758 บาทนะครับ แล้วก็อันส่วนที่เหลือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรายได้ของแผนโบนัส Balance Team นะครับ บริษัทนี้นะครับเขาโอนเงินให้อย่างอัตโนมัติเลยนะครับ สมมุติว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ใช่ไหมครับ ผมได้เงิน 1,000 บาท นับถอยนับข้างหน้าไปอีก 3 วันครับ วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์ผมก็ได้เงินเข้ามาเลยครับ ประมาณช่วงตี 2นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตได้จากธนาคารกรุงเทพของผมนะครับ โอเคเนาะแล้วก็บริษัทเนี้ยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนะครับ ต้องทำการไปเปิดแบงก์ธนาคารกรุงเทพหรือธนาคารไทยพาณิชย์ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะ รับรายได้จากบริษัทนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ เกิดผลงานนะครับ บริษัทของเรานะครับ เพื่อนๆมีโอกาส สมัครได้สูงสุดนะครับ 15 GD ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับว่าสมัครหลายรหัสเนี่ยมันดีอย่างไรนะครับนาย A นะครับ นาย A นะครับ สมัครมา 3 รหัสนะครับ ปิดรหัสนะครับเป็น 1 GD หมดทุกรหัสนะครับ นาย A รับเงินปันผลกลับคืนไปเลยนะครับ 1,000 บาท เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า มันจับคู่จ่ายนะครับนาย A ฝั่ง 2 กับฝั่งที่ 3 เนี่ยนะครับ ปิดมาเป็น 1 GD จับคู่จ่ายไปเลยครับ รับเงินกลับไป 1,000 บาทนะครับ โอเค ถ้าสมัคร 7 รหัสมันดีอย่างไรนะครับ ได้เงินคืนปันผลกลับไปเลยนะครับ 5,000 บาทนะครับ ได้อย่างไรนะครับ นาย A ข้างบนสุดตรงรูปสีฟ้านี้นะครับได้เงินกลับไปนะครับ จากชั้นแรกนะครับ 1,000 บาทนะครับ จาก ชั้นที่ 2 นะครับ ได้อีก 2,000 บาทนะครับ เป็น 3,000 บาทนะครับ แล้วก็นาย A เนี่ยนะครับ ได้รับรหัสที่2นะครับ ฝั่งซ้ายมือตรงรูปสีส้มตรงนี้เนี่ยนะครับ ได้รับเงินปันผลกลับไปนะครับ อีก 1,000 บาทนะครับนาย A ฝั่งเนี้ย ฝั่งขวานะครับ รหัสที่3นะครับ ได้รับเงินปันผลไปอีกเลยนะครับ อีก 1,000 บาทนะครับ ก็เป็นทั้งหมดนะครับ 5,000 บาทด้วยกันนะครับ อันนี้เราสามารถสมัครสูงสุดได้ 15 รหัสนะครับ แล้วเราก็สามารถสร้างสายงานได้ทั้งหมดนะครับ 16 สายงานด้วยกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าผังมหาเศรษฐีด้วยเลย ทีเดียวนะครับคำถามก็คือไอ้เจ้าตัวเนี่ยที่บรรยายอยู่เนี่ยสมัครกี่รหัสนะครับ ผมสมัครมา 15 รหัสเหมือนกันนะครับ ก็สามารถไปเช็คดูในผังองค์กรของผมได้เลยนะครับ ที่รหัส B006028 นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับสมัครมานะครับ15 GD นะครับก็จะเป็นจำนวนเงินทั้งหมดนะครับ 90,000 กว่าบาทนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับปิดโกเป็นยงเหิงสินค้าที่ผมแนะนำนะครับแล้วถูกที่สุดนะครับแล้วก็สามารถขึ้นตำแหน่ง GD ได้ไวที่สุดนะครับ แล้วก็ได้เงินปันผลกลับไปเลยทีเดียวนะครับ 17,000 บาทนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็เริ่มเห็นข้อดีแล้วใช่ไหมครับว่าสมัคร1รหัสเนี่ยมันสร้างรายได้ได้ขั้นต่ำวันละ1,000สูงสุดวันละ 15,000 แต่ลองคูณไปสิครับว่าถ้าเพื่อนๆนะครับสมัครมา15รหัสคูณไปเลยนะครับ15คูณ 15,000 บาทนะครับเพื่อนๆมีโอกาสสร้างรายได้วันละเท่าไหร่นะครับ อันนี้นี่คือที่มาเรียกที่ไปว่าทำไมผมถึงบอกว่าสมัครมา15รหัสเนี่ยเป็นผังของมหาเศรษฐีที่เขาทำกันนะครับก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าเพื่อนๆอยากจะทำเป็นผังแบบไหนนะครับ หลายท่านถามผมว่าเอ้ยแล้วถ้าผมยังไม่พร้อมเรื่องเงินในการลงทุนล่ะ จะสมัครหลายรหัสเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ เรามีการจองนะครับจองรหัสใช้เงิน ใช้เพียงแค่425คะแนนนะครับในการจองรหัสนะครับแนะนำเป็นยงเหิงนะครับเพราะว่ายงเหิงนะครับมันถูกที่สุดนะครับ ในมูลค่า700บาทนะครับเพื่อนๆก็สามารถจองรหัสได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตัวเพื่อนๆอยากสมัครมา7รหัสใช่ไหมฮะก็ ทำการจองนะครับ A2 A3 นะครับ แล้วก็ด้านล่างอีก4รหัสเนี่ยนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับสมมติว่าถ้าเพื่อนๆสมัครมา3รหัสใช่ไหมครับปิด1จอง2รหัสใช่ไหมครับแล้วก็ เพื่อนๆนะครับไปแนะนำนาย B นาย C นาย D นาย E เนี่ยนะครับคนที่จะได้รับเงินนะครับก็คือนาย A นะครับที่อยู่ข้างบนสุดที่เป็นรูปสีฟ้าเนี่ยครับได้รับเงินไป 2,000 บาทนะครับแต่ใน A รหัสที่2กับใน A รหัสที่3เนี่ยนะครับยังไม่ได้รับเงินนะครับเพราะว่าคะแนนจะไม่ดักนะครับ อันนี้ก็คือข้อเสียของการเพียงแค่จองนะครับแต่ข้อดีของการจองเนี่ยมันกันพื้นที่เนี่ยนะครับไม่ให้ผังองค์กรของเพื่อนๆเนี่ยนะครับเสียผลประโยชน์ไปนะครับสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยนะครับ แนะนำคนมาได้นะครับแล้วเพื่อนๆยังไม่ทำการจองเนี่ยนะครับผังองค์กรมันก็จะดูเละเทะไปเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็คือข้อดีและข้อเสียของการจองกับไม่จองนะครับ โอเครายได้ช่องทางถัดไปครับก็คือรายได้จาก RV นะครับ RV คืออะไร นะครับ RV นะครับก็คือ ถ้าเพื่อนๆนะครับซื้อสินค้านะครับใส่รหัสนะครับที่เพื่อนๆนะครับเป็นผู้แนะนำนะครับ และสินค้านั้นๆนะครับมี RV นะครับอย่างตัวอย่างอันนี้นะครับก็คือ Clio Plus นะครับและถ้าเพื่อนๆนะครับซื้อสินค้านะครับใส่รหัสที่เพื่อนๆแนะนำมานะครับเพื่อนๆจะได้เงินปันผลกลับคืนไปเลยนะครับ300 บาทเนี่ยนะครับ เวลาบริษัทนะครับเขาโอนเงินให้กับเพื่อนๆนะครับเขาก็จะโอนเงินมาให้ทั้งหมดนะครับ265 บาทนะครับเพราะว่าเขาต้องหักภาษีกับหักค่าโอนถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ในการสร้างรายได้นะครับ ของเราเนี่ยนะครับเราก็จะมีค่าบริหารรายเดือนนะครับเวลาเพื่อนๆนะครับ ขึ้นตำแหน่ง Manager Director แล้วก็ President นะครับคิดจากยอดขายทั้งหมดนะครับ 4.5% ทั่วโลกไม่จำกัดเวลาไม่ตัดยอดทิ้งนะครับ 3,825 คะแนนนะครับเท่ากับ 1 หน่วยนะครับในการขึ้น Manager ก็ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆเพียงแค่นะครับ ซื้อสินค้านะครับ ให้ครบ 3,825 คะแนนนะครับเท่ากับ 1 หน่วยใช่ไหมครับเพื่อนๆแนะนำ มาทั้งหมดนะครับซ้าย600ขวา600นะครับขึ้นตำแหน่ง Manager นะครับ ถ้าเพื่อนๆมองแบบนี้ครับมันมองอาจจะดูว่าเฮ้ยเรามันเยอะมากมาเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีคนทำงานแทนข้างล่างแทนเพื่อนๆเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณเลยนะครับทำให้เพื่อนๆนะครับมีโอกาสขึ้น Manager นะครับได้ง่ายยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ แล้วก็ ตำแหน่งถัดไปนะครับก็คือ Director นะครับเราก็นับจากผลงาน นะครับจากเริ่มต้นจาก601 602เลยนะครับถัดจาก Manager เนี่ยครับจนถึง 1,800 นะครับซ้าย 1,800 ขวา 1,800 เนี่ยนะครับ แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยแหละครับเราไม่ต้องยุ่งยากเลยครับเรามีเพียงแค่3ตำแหน่งเท่านั้นนะครับก็คือตำแหน่ง President นั่นเองนะครับก็คือนับจาก Director ครับ1เริ่มจาก 1,801 ถึง 4,200 เนี่ยนะครับซ้าย 4,200 ขวา 4,200 เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะขึ้นตำแหน่ง President ได้เลยนะครับ Manager เนี่ยนะครับก็จะได้ นะครับ ค่าบริหารรายเดือนนะครับไม่เกิน 15,000 บาทนะครับคิดจากยอดขายนะครับ 4.5% ทั่วโลกนะครับ Director เนี่ยนะครับก็จะได้เงินไม่เกิน 50,000 บาทนะครับคิดจากยอดขายเหมือนกันนะครับต่อเดือนนะครับ 4.5% ทั่วโลกนะครับ President ก็เหมือนกันนะครับ ได้เงินค่าบริหารรายเดือนนะครับไม่เกิน 100,000 บาทนะครับจาก 4.5% นะครับ อันนี้ก็หลังจากเราเนี่ยทำการขึ้นตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลประโยชน์ถัดไปนะครับเพื่อนๆก็จะมีโบนัสรายไตรมาสและรายปีอีกด้วยนะครับ คิดจาก 6-10% ของ PV ทั่วโลกนะครับอันนี้นะครับเราไม่มีจำกัดวงเงินนะครับยิ่งยอดขายสูงมากเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็จะ มีรายได้ นะครับในเดือนนั้นๆเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะครับโบนัสรายไตรมาสเนี่ยนะครับเขาจะจ่ายให้ทุกๆ3ปีนะครับแต่สำหรับ โบนัสรายปีเนี่ยนะครับเขาก็จะจ่ายให้วันที่15นะครับของ ทุกๆปีของเดือนมกราคมนะครับ โอเคตอนนี้เพื่อนๆเห็นช่องทางการสร้างรายได้แล้วใช่ไหมครับว่า Join and Coin เนี่ยมีโอกาส สร้างรายได้ให้กับเพื่อนๆเนี่ยหลายช่องทางเลยทีเดียวใช่ไหมครับ นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับเรายังมีประกันอุบัติเหตุให้กับเพื่อนๆอีกด้วยนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับขึ้นตำแหน่งเป็น MDP นะครับบริษัทจะทำประกันอุบัติเหตุให้กับท่านฟรีนะครับต่อ1รหัสที่ขึ้นตำแหน่งนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับสมัครมา15รหัสนะครับ ทุก รหัสนะครับขึ้นตำแหน่งหมดนะครับเพื่อนๆก็ลองคูณไปสิครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมีโอกาสสร้างรายได้มากขนาดไหน นะครับ กรณีนี้ที่เสียชีวิตนะครับรับเงินไม่เกิน1ล้านบาทนะครับต่อ1รหัสนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับสมัครมา15รหัสละ ประสบความสำเร็จหมดนะครับบริษัทเขาก็จ่ายให้เพื่อนๆทั้งหมดนะครับ15ล้านบาทนะครับก็สามารถเอามรดกนี้เนี่ยนะครับ เอาไปให้ลูกหลานของท่านนะครับที่ท่านรักได้อีกด้วยเช่นเคยนะครับข้อที่2นะครับในกรณีที่ประสบอุบัติเหตุนะครับรักษาพยาบาลฟรีไม่ในวงเงินไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะครับเห็นไหมครับว่าบริษัท Join and Coin เนี่ย ดูแลเพื่อนๆนะครับอย่าง VIP เลยนะครับขอเพียงอย่างเดียวนะครับว่าเพื่อนๆเหนื่อย ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับสักเวลาสัก 3-5 ปีนะครับเพื่อนๆจะสบาย ไปตลอดชีวิตเพื่อนๆคิดว่าคุ้มไหมล่ะครับถ้าคิดว่าคุ้มครับรีบตัดสินใจเดี๋ยวนี้ได้เลยนะครับ และบริษัท Join and Coin เนี่ยนะครับยังจัดโปรโมชั่นนะครับให้ ทีม ของบริษัท Join and Coin เนี่ยนะครับมีโอกาสไปได้ท่องเที่ยวต่างประเทศฟรีได้อีกด้วยนะครับอย่างคนที่ชูเลข2ใส่เสื้อสีดำกับสีส้มตรงนี้นะครับก็คือผู้บรรยายก็คือผมเองนั่นเองนะครับผมได้ไปเที่ยวฮ่องกงมาเก๊าเนี่ยนะครับเพียงแค่แนะนำผู้สนใจนะครับสมัครปิดเป็น 1 GD นะครับซ้าย5ขวา5เนี่ยนะครับผมก็ได้มามีโอกาสไปท่องเที่ยวที่ประเทศฮ่องกงกับมาเก๊าได้อีกด้วยนะครับโดยที่ผมไม่ต้องจ่ายเงินแม้สักบาทเดียวนะครับเขาเลี้ยง เรานะครับอย่างกับ VIP เลยก็ว่าได้นะครับสิ่งที่ผมต้องจ่ายก็คือแค่ เงินช้อปปิ้งเท่านั้นเองนะครับอาหารทุกมื้อนะครับกินฟรีอยู่ฟรีเลยนะครับนอนโรงแรมระดับ5ดาวได้อีกด้วยนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆเห็นความเจ๋งของบริษัท Join and Coin แล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับ การพาแผนการตลาดของ การสร้างรายได้ของธุรกิจ Join and Coin ที่เขาบอกว่าจ่ายเงินขั้นต่ำวันละ1,000 บาทสูงสุดวันละ 15,000 บาทเนี่ยเข้าใจได้อย่างไรนะครับตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านก็คง เคลียร์ความสงสัยแผนการตลาดของ Join and Coin เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับยังไม่เคลียร์นะครับที่ผมพูดมาณ วิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถติดต่อ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากผมได้โดยตรงได้เลยนะครับ โอเค ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับ ผ่าแผนการตลาดของบริษัท Join and Coin นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมผมมาถึงตอนนี้นะครับ ผมก็สุกรีปริญญาปริวัฒน์ผู้ร่วมก่อตั้ง และผู้นำรุ่นที่1ของทีม Elite SSC ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปเท่านี้กันก่อนนะครับ สวัสดีครับ